ไม่รู้เจ้ามือจะไงนะจกจับ ก็แค่ใบก้นได้เอง จุกระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ ก็มากันอีกคลิปนะครับ อยู่กับ นายตัวร้าย เหมือนเดิมนะครับ
ตัวมีมวยเบาเฮ้ยด้วย
แง่ๆ วันนี้เราอยู่กับเจ้ายันมาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาเอาออกข้อเหวี่ยง กันง่าย ๆนะครับ สไตล์ คนที่ไม่รู้นะครับ สไตล์คนไม่รู้แล้วก็มือใหม่นะครับ
เป็นได้เถอะ
เดี๋ยวจะหนีบมือโชว์เลยสักรอบหนึ่ง
จะนิ้วขาดให้ดูเลยมือใหม่ด้วยมือเจ็บด้วย
ก็ ตอน นี้ก็กำลังคลายน็อตเบอร์12กี่ตัวนะครับนี่ ต้องนับก่อนนะครับ
เจ็บตัว
คลายเสร็จแล้วนะครับทำไง มาดูนะครับว่า
นอนนะ
จะเอาออกยังไงนะครับจะออกยังไงให้ข้อเหวี่ยง เอาออกมาได้ ปลอดภัยนะครับไม่เป็นรอยไม่มีรอยนะครับ แล้วก็เอาแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับ ต้องมุ่งเถอะ นะไว้นาเอาลองดูสิ ยืนดูหน่อย
เตะ
ไปกระบอกโนเกยนะก่อนในเกลี่ยนะก็รอย
เตะเดี๋ยว
ไอ้ล่วงไอ้ล่วงไอ้ล่วงเตรียบนิ่งไอ้ล่วงเตรียบอันนิ่ง ต่ำ
ไม่เป็นไร
ห้ามงั้นนะครับเดี๋ยวเป็นรอยตรงนี้นะครับหรือ บางท่านนี่เอาอะไรมางัดมาแงะไม่ได้นะครับต้องหาไม้ เนื้ออ่อนนะครับ ต้องเป็น
ต้องเป็น
ไม้เนื้ออ่อนนะ
ไม้เนื้ออ่อนนะไม่ใช่ปลายเนื้ออ่อนนะ
ครับเนี่ยมารองตรงปลายข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ เอาค้อนเคาะเลยนะครับ อย่าไปเคาะที่อื่นนะครับเคาะตรงไม้นะครับ เอาแบบถนัดถนัดหน่อยนะครับ
เบอร์สา เบอร์ซาเลยไกลไตเออร์หนึ่ง
เอา เดี๋ยวร้อง <laughs> โอ้ยตั้งใจหน่อยนะครับ
พวกนักมือวัวอยู่ก็นี่
นั่นโอ้ มันจะง่ายนะครับแล้วก็
แล้วก็มันก็จะ
ค่อยๆเคาะนะครับไม่ใช่เคาะเหมือนเมื่อกี้นี่ไม่เอานะครับ
มุ่นเกเรนะ โอ้ก็ไม่รู้เนาะมันจะออกง่ายขนาดนี้เนาะ
ก็ต้อง ขันน็อตเบอร์12ไว้สักตัวหรือ2ตัวนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งเวลาเราเคาะเหมือนเมื่อกี้อย่าให้มันออกมาสุดนะครับเดี๋ยวมัน ตกข้อเหวี่ยงมันตกไปโดนอ่างไปโดนอะไรจะเป็นรอยกับไอเนี่ยนี่นะครับเป็นรอยกับ ข้อเหวี่ยงนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ผ่านนะครับ
ตายเลยจะมีเครื่องที่ไหนมาพังให้ถอดจะได้ผ่านอีกเนี่ย
ก็การถอดเครื่องเนี่ยนะครับ ให้มันเสียจากสภาพเครื่องนะครับอย่าให้มันเสียจากสภาพคนถอดนะครับ
มันเสีย
นะ เอามากันสั้นๆนะครับ
เสีย
เพื่อ
สั่นเราใหญ่
เป็นความรู้หรือไม่รู้นะครับ
ไม่รู้เลย
นี่ก็เป็นครั้งแรกของการถอดเครื่องของนายตัวร้ายนะครับ นี่ ดูจากมือก็รู้นะครับ ไม่เจ็บไม่เลือด
ไม่จำ
ไม่จำนะครับ
<laughs>
<laughs> มันต้องมี มันจะเปื้อนกว่าปกตินะครับ
นี่เป็นสไตล์เอกลักษณ์ของตัวผมเลยทำอะไรไม่เปื้อนมันไม่ใช่
ก็หมดแล้วนะ แค่นี้นะครับ เอาไปกันอีกคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไปกันในคลิปนี้กันคลิปหน้า ผมว่าเจอคลิปหน้า
สวัสดีครับ
บาย